มาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งนำกันบัดนี้ ผมสั่งของ ดูดิ เดี๋ยว สั่งของครับ สั่งไอ้ อิหยังละบริษัท แฟกบ่ ว่าแมนครับแฟกมาส่ง ว่าผมสั่งไอ้ แนวชาร์จนี่ครับนี่ ในหน้ารถยนต์ไหมครับหน้ารถยนต์นะนี่ครับ โอ้ เด้อนี่ครับเป็นสิครับ ใส่ได้อยู่มั้งผมว่า200โอ้ย ตก ใช่290 บาทครับโอ้แม่นพังบ่โอ้ยมือกันเลยเนาะ นี่ครับ โอ้เท่ดีอยู่ครับ นี่ นี่ครับนี่ครับ อันนี้ หน้าเสียบเข้าตรงกลางไอ้หน้ารถยนต์นะ สายพ่วงฮอด ข้างหลังมันนี่ฮอดแคปรถยนต์มันนี่ครับนี่ นี่สายยาวนี่ครับนี่ สายยาวๆเนาะ โอ้นี่ครับยาวๆนี่ โอ้ เกินว่าครับ เอา นี่ครับนี่ โอ้ยาวๆถึงข้างหลังเลยถึงข้างหลังอ่ะถึงแคป รถยนต์มากับข้างหน้ามาครับเสียบตัวนี้มาครับปุ๊บ เนี่ยมันยืดถึงไอ้ แคปเบาะหลังอ่ะ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวสายชาร์จด้วยบ่นี่ โอ้ต้องตั้งสายชาร์จเลยตัวนี้ ตรงนี้ครับโอเคนะครับเนาะ290ครับนี่ หอมครับ